บอกเฉยๆว่าบ้านคุณแนนอาหารอร่อย
อ๋อดูจากคุณแนน
บ้านคุณแนน
ดูดิเหรอเล่น
แม่คุณอาหารอร่อยเหรอครับแม่คุณ
ยังไง
แม่จานมาใส่
ช่วยกรุณากินกันหน่อยสิคะ
เอาจานมาดีไปแล้ว ตักเลยเอาไปตักเลยจ้วงดิจ้วง
จ้วงเลยลูก
ถ้วยเล็กๆดีกว่าไหม
ไม่ต้องเกรงใจไปเลย
คนกันเอง
จอยเป็นหน้าที่ของจอยแล้วนะ
เกรงใจ
จอย
ไม่พอ
เร็ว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 
กินเข้าไปเยอะๆเลยด้วย
ถ่ายตอนทุกคนใส่ปากนะ
กินทูกินทู
เพิ่งกินนะ
พวกเราอ่ะ
ยากอ่ะ
กินทูไม่รู้วิชา
อ๋อเขาจะกินปุ้ม
อาถ่าย
กินกับปูพี่เต๋าพี่เต๋า
ยังคุณ
พี่เต๋าก็สร้างสรรค์นะ
ครับเราพร้อมยัง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวขึ้นมาแล้ว
ก่อนตักก่อนดิ
ตักก่อน
เร็วๆจะล่วงออกมาแล้ว
ตรงนี้นะครับ
อุ้ยชิ้นใหญ่เวอร์
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองงำแป๊บนึงอีกรอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองงำโอเคกินได้
คุณเนี่ยจะขี่
บังจอยอ่ะ
จอยอย่ามาทำเป็นอยู่หลัง จอยอย่ามาทำเป็นอยู่หลัง
จอยอย่าทำอยู่หลัง
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยเวอร์พร้อมก็แล้วฟินาเล่นะ
อร่อยมาก
ทุกคนก็ดูฟินกันนะครับตอนนี้
เขาไม่เหรอครับ
มีกินกัน
ต้องไม่กินไงก็เลยต้องเป็นคนถ่าย
ต้องไปถ่ายไงช่วงนี้ช่วงไดอด
บอกว่า
ไดอด
เอากล้วยมากินจะอร่อยมากนึกว่ามีแค่นี้กับอันนี้ไงเขาแต่เอากล้วยข้างใน
อุ้ยดูดิดูไส้มันดี
คนนี้กินกล้วยไปเยอะมาก
อร่อยมาก
ฟินแล้วฉันฟินฉันเห็นพวกเธอกินก็ฟินแล้ว
ท้อง
อร่อยเนาะเหมือนนั้น
ท้องเร็ว
แต่จริงๆเค้กวันเกิดต้องหนึ่งคำนะ
กองเร็ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
หนึ่งคำหนึ่งโล
ตามไม่มา
วันเดียวผมเลย
จริงป่ะ
ตามไม่ได้ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้จักในชีวิตเนี่ยรู้จักคนเกิดวันที่3 พฤษภาคมคนนี้คนที่20
โอ้ย
น่ากลัวมากอ่ะ
ครูถามเรื่อง
จริงเหรอครับ
นัดกันเหรอนัดกัน
เกิดวันที่3ครับ
สามอะไร
อร่อย
3 พฤษภา
จริงเหรอ
ใส่
ขนลุก
ไม่ได้กิน
แม่ไง
ครอบครัวผมเกิดวันจันทร์หมดทุกคนเลยมีผมคนเดียวเกิดวันพฤหัส
อุ้ยเกิดวันเดียวกับพี่นายเลยอ่ะ
เอ้า
พฤหัสเหมือนกัน
หน้าตาดีไงมันเกิดวันพฤหัสแต่หน้าตาดี
เยี่ยมมาก
วันพุธด้วย
ดีใจด้วยเหรอ
ทำไม
วันอังคารหน้าตาดีสุด
ถ้าเกิดวันเสาร์
ถ้าเกิดก็ไปด้วยกันหน่อยป่ะ
วันอะไรอังคารเหรอ
แล้วไปด้วยกัน
วันศุกร์
เอาไม่ใช่เกิดวันเสาร์จันทร์จ้า
จานสุขครับ
พฤหัสเหรอ
พฤหัสใช่ไหมพฤหัส
วันเสาร์
พฤหัส
ตักเร็ว
ใช่นะ
ถ่ายคู่
ถ่ายคู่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 
พฤหัส
เฮ้ยไม่
หนึ่งสองถ้าจะอ้าปากกันกว้างขนาดนั้นแล้วก็
ถ้าจะไม่พูดขนาดนี้
พี่แพรว
ถ้าจะกินแล้วไม่พูดขนาดนี้
ยาย
นี่กล้วยทั้งหวีเลยนะเนี่ยขอโทษนะ
ยายตัก
ยายอย่าตั้งจ้วงอยู่อย่างเดียวนะแล้วเขาจะถ่ายรูปยาย
โพสด้วยโพสด้วย
หนึ่ง สอง
แม่ลูก
เลิศแม่ลูกมาก
พี่น้อง
พี่น้องแม่ลูกที่ไหน
พี่แพรเป็นพี่ใช่ไหม
แม่ลูกที่ไหนใช่ไหมพี่น้อง
พี่น้อง
หน้ามีอายุกว่าเป็นพี่
แรง
ตบไหมลูกตบไหม
แน่แน่
นี่อร่อยอ่ะ
เอาตักด้วยดิ
ตักด้วยค่ะตักด้วย
ดูดีครีมอ่ะโอ้ยขนลุกโอ้ยขนลุกพี่กินไปแล้วคำหนึ่งหนึ่งสองอันเลย
งานแต่งงานคุณแม่ต้องเดินให้ทั่วโต๊ะ
เออตัวโต๊ะอ่ะ
ใช่ไง
พี่เต๋าไปอันนี้
อุ้ยคำใหญ่ไปไหมลูก
คำใหญ่ไปลูกหนึ่งสองเลิศอ่ะคชาไป เข้าคิวเข้าคิว
เหมือนกันเลยอ่ะ
หมดพอดีอ่ะคือครบทุกคนก็คือเค้กหมดพอดี
โอ้ว้าวว้าว